ขณะที่สภาพอากาศในประเทศไทยนะคะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือหรือว่าภาคกลางตอนบนนะคะก็เตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่จะหนาวเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสขณะที่พื้นที่ภาคใต้ก็เตรียมพร้อมเรื่องของการรับมือกับฝนที่จะตกหนักถึงหนักมากค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะระบุว่าในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคมนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกจากประเทศจีนนะคะจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยและก็ทะเลจีนใต้ขณะที่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะคะเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบนซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าและก็มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้มีกำลังปานกลางค่ะทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและก็ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกจะแผ่ลงมาเสริมปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและก็ทะเลจีนใต้ซึ่งจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลงและก็อาจจะมีลมแรงโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานนะคะคาดว่าอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางนะคะภาคตะวันออกอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ขณะที่ภาคใต้นะคะก็สั่งให้มีการเตรียมพร้อมเรื่องของการรับมือกับฝนตกและคลื่นลมแรงนะคะโดยคาดว่าจะมีฝนนะคะในหลายพื้นที่แล้วก็มีคลื่นลมแรงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร โดยขอให้ประชาชนนะคะบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ